นี่ก็วิธีการจับปลาไหลเด้อ มาจอดแท็กซี่หาปลาไหล เอาลูกมาช่วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปยังพ่อ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย วันนี้ก็วันที่ 28 ธันวา 2564
โอ้หางมันขึ้นใหญ่ดูวะผมจับถึกหางมันนี่
หวายก็ถูกหางแล้วมันอาจจะมานะก็ยอดมันใหญ่ละเบ็ดลานี่พ่อเวียนโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ล็อกได้ไหมอะ
ล็อกไปถึงหางเดียว
ต้องล็อกกลางๆตัวได้ถึงจะเอาขึ้นมาได้อุ้ยมันถอยไปเลย
นี่พ่อดูเด้อ
ไหน
นี่เห็นหางไหมนี่นี่
ไหนโอ้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมล็อกกลางตัวโอ้ย
ล็อกต้องล็อกกลางตัว ล็อก3 นิ้วแบบพ่อบอกอ่ะ
ยังไงยังไงบ่
เออนั่นแหละนี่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 กันนี่เอามา
ไปแล้วไปยัง
รุดหรือเปล่า
ฮะ
เออยังอยู่ยังอยู่
มันอยู่กับผมนี่แหละ
เออเออ
แต่ผมล็อกไปอยู่
ล็อกได้ยัง ถ้าล็อกพ่อจะปล่อยเบ็ด
ล็อกไม่ได้นี่ล็อก3 นิ้วผมจับไปอยู่เลยนี่นี่
ไหน
มันก็เลื่อนอยู่ดีเนี่ย
เอ้ยมันต้องล็อก3 นิ้วดิ
ไปยังพ่อไปดันเลย
เอา
ผมไล่ไปหาพ่อแล้ว
เออเออเออ
อ่ะดึงไว้
อืมเอาค่อยๆค่อยๆมาแล้วมาแล้วอืมอ๋อ
ไปยังดึงออกไปเลย
อ๋อดึงไม่ได้ ดึงแรงเบ็ดลาเบ็ดเราอ่อน
เออเดี๋ยวไปจับด่าก็จับไม่ได้เอาอะไรผมไล่ตอนไปเอานู่น
เออใช่จกจกตามมันมาถ้ามันขึ้นพ่นปั๊บหางมันไล่มามันก็พวด
ไปแล้วไปแล้วพ่อ
เออเออ
ไปทางไหนล่ะทีนี้
นี่แหละอยู่นี่แหละ
เอาพ่อหมวนลง
อืมอืมดันดัน
ได้ล่ะ
นั่นแหละตามรูมันมาเลย มันบกล้าโผล่หัวกันเดี๋ยวก็นะ
เอานี่ออกทางเดียวนี่นี่
เอา
เดี๋ยวได้ยังไงพ่อจับพ่อยืนเลยนะ
อืมถ้านั้นพ่อจะฟาดขึ้นไปนู่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนั่นแหละ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นหัวมันอยู่นี่
เอ้าพ่อดึงเบ็ดขึ้นเลยยกเบ็ดเลย
อุ้ย
ยกเบ็ดเลยพ่อ
มันใหญ่เยอะว้าวอู้
โอ้ย
ว้ายอู้นี่อู้โอ้อุ้ย
ตัวนั้นจะเพิ่งเอามันเอาได้ตัวเดียวนี่แหละโอ้ย
โอ้
เอาอยากเอาเย็น
เออเออ
เฮ้ยรู้แล้ววิธีใส่ยังไงผมรู้แล้วเอาตัวเดียวไปก่อนตัวนั้นนาที่ไม่ได้แล้วล่ะ
เออเบ็ดลาแล้ว
ครับตัวไม่ยาวนะแต่ว่าตัวใหญ่เนาะ
เออถ้าทางใต้มัน